สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับวงการยานยนต์มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับรถ Toyota Fortuner นะครับที่มีข่าวแว่วออกมานะครับว่าตัวเจนถัดไปนั้นจะเป็นรถระบบไฮบริดนะครับบนโครงสร้าง TNGA-F ซึ่งจะมีการเปิดตัวในปีหน้า โดยสื่อรถยนต์ในแอฟริกาใต้นะครับเผยว่าในปี 2024 นี้ Toyota จะนำเทคโนโลยีไฮบริดมาใช้ในรถ Toyota Hilux และ Toyota Fortuner แต่จะเป็นแบบ Mild Hybrid นะครับ โดยปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยจะใช้ไฮบริดในขุมพลังไหน ซึ่งในตอนนี้นะครับ Toyota Hilux Revo และ Toyota Fortuner กำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่าน หรือช่วงท้ายเจนปัจจุบัน และกำลังได้รับการปรับปรุงใหม่บนแพลตฟอร์มใหม่ TNGA ร่วมกับ Toyota Tacoma และ Toyota 4Runner โดยปัจจุบัน Fortuner นั้นใช้โครงสร้างตัวถังนิรภัย GOA และในประเทศไทยโฉมปัจจุบันนั้นเปิดตัวตั้งแต่ 16 กรกฎาคม 2015 นะครับ โดยโครงสร้างนิรภัย GOA ปรับโฉมล่าสุด 4 มิถุนายน 2020 และมีการเพิ่มรุ่นพิเศษอย่าง Fortuner Gazoo Racing Sport และ Fortuner Commander ในปี 2022 ข่าวในฟิลิปปินส์นะครับได้รายงานว่า Toyota กำลังเตรียมระบบส่งกำลังแบบไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบสำหรับ Fortuner และ Hilux บนขุมกำลังดีเซล 2.4 และ 2.8 ในตลาดออสเตรเลีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากจะมีการเพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดที่ช่วยเพิ่มกำลังและแรงบิด นอกจากนี้ยังเพิ่มราคาของรุ่นใหม่ โดยมุ่งเน้นการปรับปรุงประสิทธิภาพให้ดีที่สุด อย่างไรก็ตามนะครับ การลงทุนในการพัฒนาระบบส่งกำลังดีเซลไฮบริดใหม่ หมายความว่า Toyota มีแนวโน้มที่จะขยายการผลิตไปยังโรงงานผลิตอื่นๆ ในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อลดต้นทุน และสามารถแข่งขันกับตลาดได้ ทาง Toyota นะครับ มีแผนมุ่งเน้นที่จะพัฒนารถยนต์เกือบทุกรุ่นเป็นไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริด ก่อนก้าวสู่รถยนต์ไฟฟ้าภายในปี 2030 การคาดหวังในเรื่องของการอัปเกรดระบบความปลอดภัย โดยการติดตั้ง Toyota Safety Sense 3.0 รุ่นล่าสุด เป็นอุปกรณ์พื้นฐานของทุกรุ่น ซึ่งได้แก่ระบบเตือนความปลอดภัยก่อนการชน ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมรถให้อยู่กลางเลน และระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ทาง Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ เตรียมแนะนำรถยนต์ไฮบริดอีก 4 รุ่น ภายในปี 2023 ในประเทศไทย พร้อมเล็งคุยรัฐบาลหนุนพลังงานเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน เพื่อไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน จากข่าวที่ออกมาก็ถือว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรถจากประเทศจีนบุกไทยอย่างหนักเลย เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่า Toyota จะวางกลยุทธ์กันยังไง หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ